สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับมะไฟนะครับสำหรับมะไฟในประเทศไทยก็มีหลายสายพันธุ์นะครับสำหรับวันนี้เราจะพาไปดูมะไฟสีม่วงนะครับ สำหรับมะไฟก็จะเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับพวกลางสาดลองกอง หรือว่าทุเรียนนะครับเขาจะออกดอก ออกผลตามลำต้นนะครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วกำนันศักดิ์มาแล้ว วันนี้มาเจอกันในวันแม่แห่งชาตินะครับ วันนี้จะพาไปปลูกอะไรหรือพาไปทำอะไรเชิญติดตามได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องกำนันศักดิ์ Channel นะครับ มาเจอกันในวันแม่แห่งชาตินะครับ วันนี้เราทำดีเพื่อแม่กันหรือยังครับ พระที่ดีในที่สุดนะครับ ก็คือพระในบ้านเราเองนะครับ พระในบ้านเราก็คือพ่อและแม่นะครับ อย่างน้อยๆก็อย่าให้ท่านทำให้ท่านเสียใจก็แล้วกันนะครับ วันนี้ เราจะนำเสนอนะครับ การปลูก มะไฟสีม่วงนะครับมะไฟสีม่วง ในกระถางนี่นะครับ ส่วนผสมของเรานี่ครับ ก็จะมีนี่ครับ ดินปลูกนะครับ ดินปลูก ตามด้วยแกลบนะครับ แกลบนี่แกลบเพื่อจะให้ ดินร่วนซุยนะครับ แล้วก็นี่ก็ ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าว ตามด้วย นี่ครับแหนแดงครับเพื่อ เติม ไฮโดรเจนในดินนะครับ เพราะพืชต้องการส่วนนี้มากครับ ก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ดินอาจจะไม่พอนะครับเดี๋ยวเติมดินอีกหน่อยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะลองก้นหลุมนะครับเนี่ยครับ ด้วยกาบมะพร้าวนะกาบมะพร้าวเราก็เนี่ยครับสับจากมะพร้าวแห้งนี่นะครับนะครับสับมะพร้าวแห้งแล้วก็ มาสับเป็นท่อนนะครับ เพื่อ จะลองนี่ครับ ลองก้นหลุมนะครับ เพื่อให้รากนะครับพอดินไม่โป่ง รากก็จะได้แทงออกง่ายนะครับ ทีนี้เราสามารถนะครับ ไปตั้งแล้วก็ให้รากเขาออกพื้นได้เลยนะครับ ไม่ต้องเวลาเราไปปลูกนะครับ แล้วก็รองด้วย ฟางเก่านะครับฟางเก่า นี่ครับประมาณนี้ครับ แล้วก็ตามด้วยดินปลูกครับดินปลูก ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะมาตัดไป ดูกันนะครับ ให้รากให้กระทบรากมันนะครับ นี่อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะไอ้ข้างหลังเขาก่อสร้างนะครับก่อสร้าง ทางรถไฟกันนะครับ ครับเราก็จะตัดออกแบบนี้นะครับ รากก็เดินดีมากเลยครับ แล้วเราก็ตั้งตรงกลางครับประมาณนี้นะครับ เติมนิดหน่อยกันซุดนะครับเพราะ ดินเยอะๆหน่อย ครับให้อันนี้มันเท่านี้พอดีนะครับเท่าขอบนี้พอดี กดให้แน่นนะครับ เราก็จะโปะ นี่น้ำตาลมะพร้าวนะครับ เพื่อ ดินชุ่มชื่น ลืมไปนะครับ ลืมไปนะฮะอันนี้เราจะนี่ใส่นะสำหรับ เพื่อระบายหรือว่านำเศษอาหารนะฮะมาใส่ตรงนี้ได้นะครับ เราเติมเศษอาหารหรือเติมปุ๋ยนะครับเราซึมลงนี้นะครับ ขวด วางได้ ข้างเราจะเจาะรูนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ปักไม้นะครับ กันลมพัดโยกนะครับ ปักให้แน่นเลยครับ แล้วเราก็จะผูกยึดนะครับยึดกับไม้ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับนะครับ ข้อดีของเขานะครับ ที่สำหรับกับพื้นที่น้อยนะครับ พื้นที่น้อยนะครับ เราสามารถให้เขาอยู่ในกระถางอย่างนี้ได้เลยนะครับ ในกระถางแบบนี้ได้เลย เพราะรากมันก็จะแทงตรงดินอยู่แล้วนะครับสำหรับพื้นที่น้อย หรือว่า เราเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวเพื่อเผื่อเราไปไปอยู่บ้านแล้วเราเพาะใส่กระถางไปก่อนนะครับ เพราะ พอเขาโตแล้วเราไปตั้งมันก็เป็นลูกได้เลยนะครับ เก็บผลผลิตได้ไวนะครับ
หลังจากปลูกแล้วนะฮะเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะครับ เก็บไว้ในที่ร่มนะครับช่วงนี้เก็บไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับ ให้ชุ่มชื้นก่อนช่วงนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นเราก็จะมีการปลูกพริกนะครับนี่ครับปลูกพริกหอมในกระถางนะครับ เพื่อ ตัดไว้กินในครอบครัวนะครับนี่ครับต้นเดียวเอาอยู่นะครับ หลังจากพริกแล้วก็จะมีฝรั่งกิมจูนะครับนี่กิมจู ต้นนี้ก็ประมาณปีกว่าแล้วครับได้ออกลูกออกอะไรกินแล้วครับหลายลูกแล้ว อันนี้เรากำลังตอนยอดเพื่อจะขยายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวนะครับ มะนาวในกระถางนี่ครับ นี่ก็ไม่ต้องซื้อเขากินครับนี่ครับ ออกลูกให้กินทั้งปีเหมือนกันครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ มีเข่งแล้วก็ปลูกในเข่ง มีตะกร้าแล้วก็ปลูกในตะกร้านะครับนี่ครับ ไม่ต้องไปหาซื้อที่ตลาดนะครับเนี่ยปลอดสารพิษนะครับ ปลูกผักไปกินเองนะครับ
ก็ขอ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนพื้นที่น้อยนะครับ เอาไว้ปลูกกินในครัวเรือนได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณ